การครั้งหนึ่งมีแพะแก่เธอมีลูก7 คนเธอรักพวกเขามากที่สุดเท่าที่แม่จะรักลูกได้เธอกำลังจะเข้าไปในป่านำสมุนไพรและกิ่งไม้มาเป็นอาหารกลางวันเธอเรียกลูกกอทุกคนและเตือนให้พวกเขากลัวหมาป่าชั่วร้ายเขามักจะแสร้งทำเป็นแต่คุณสามารถจะเขาได้ทันทีด้วยน้ำเสียงที่หยาบคายและอุ้งเท้าสีดำของเขา เด็กน้อยเข้าใจทุกอย่างและมั่นใจกับแม้ว่าพวกเขาจะระวังตัวมากแพะแก่ออกเดินทางอย่างใจเย็นเวลาผ่านไปเพียงเล็กน้อยทันใดนั้นมีคนมาเคาะประตูและตะโกนด้วยเสียงหยาบคายว่าเด็กๆควรเปิดประตูทันทีแต่เด็กๆจากเสียงหยาบก็รู้ว่ามันเป็นหมาป่า พวกเขาตอบว่านั่นไม่ใช่เสียงของแม่เสียงของเธอดูอ่อนโยนและบางและเสียงนี้ก็หยาบคายมากซึ่งหมายความว่ามันคือหมาป่า จากนั้นหมาป่าก็ไปหาพ่อค้าและซื้อชอคอชิ้นใหญ่ให้ตัวเองเขากินมันและเสียงของเขาก็เบาบางเขากลับมาเคาะประตูและขอให้เด็กๆเปิดประตูด้วยเสียงอ่อนแผ่วเบา หมาป่าวางอุ้งเท้าไว้ที่หน้าต่างและรอเดกกก็เห็นเธอและตอบว่าอุ้งเท้าของแม่ไม่ใช่สีดำแต่เป็นสีขาวซึ่งหมายความว่ามันคือหมาป่าจากนั้นหมาป่าก็วิ่งไปที่ร้านเบเกอรี่และขอแป้งให้เขาหมาป่าเจิมอุ้งเท้าด้วยแป้งคนร้ายมาที่ประตูเป็นครั้งที่3เอาตีนสีขาวของเขาไปเคาะที่หน้าต่าง พวกเขาเห็นเด็กๆว่าอุ้งเท้าเป็นสีขาวและคิดว่านั่นคือแม่ของพวกเขาพวกเขาเปิดประตูแต่มีหมาป่าอยู่ตรงหน้าพวกเขากลัวและเริ่มกระจัดกระจายไปทุกทิศทางเด็กคนหนึ่งกระโดดลงไปใต้โต๊ะอีกคนอยู่บนเตียงคนที่3อยู่บนเตาคนที่4เข้าไปในครัวคนที่5เข้าไปในตู้เสื้อผ้าคนที่6อยู่ใต้อ่างล้างจานและคนที่7ซ่อนตัวอยู่ในนาฬิกาของคุณปู่ แต่หมาป่าพบพวกมันทั้งหมดอ้าปากและกลืนทีละตัวมีเพียงสิ่งเดียวที่เขาไม่พบคนสุดท้องที่ซ่อนตัวอยู่ในนาฬิกาหมาป่าก็จากไปเขานอนเหยียดยาวบนทุ่งหญ้าสีเขียวใต้ต้นไม้และหลับไปไม่นานแพะแก่ก็กลับบ้านมาจากป่าโอ้เธอเห็นอะไรที่นั่นประตูเปิดกว้าง โต๊ะเก้าอี้ม้านั่งล้มคว่ำอ่างล้างหน้าแตกหมอน และผ้าห่มถูกโยนลงจากเตียงเธอเริ่มมองหาลูกกอของเธอแต่ก็ไม่พบพวกเขาจากที่ใดฉันเรียกพวกเขาด้วยชื่อแต่ไม่มีใครรับสายเธอเดินไปที่นาฬิกาและมีเสียงตอบรับของเด็กที่อายุน้อยที่สุด เธอพาเขาออกไปจากที่นั่นและเขาบอกว่าหมาป่ามากินทุกคนแพะร้องไห้เพราะลูกกอที่น่าสงสารของมันอย่างไรในที่สุดเธอก็ออกจากบ้านและแพะตัวเล็กก็วิ่งตามเธอ เธอมาที่ทุ่งหญ้าเห็นหมาป่าตัวหนึ่งนอนอยู่ข้างต้นไม้และนอนกรนจนกิ่งไม้สั่น เธอมองเขาจากทุกด้าน และเห็นว่ามีบางอย่างในท้องบวมของเขาเคลื่อนไหว และดิ้นรนเธอเดาว่าคนเหล่านี้เป็นลูกของเธอ และดีใจมากที่พวกเขายังมีชีวิตอยู่ เธอบอกให้แพะวิ่งกลับบ้านโดยเร็วที่สุด และนำกรรไกรเข็มและได้มาด้วย จากนั้นแพะก็ตัดท้องของหมาป่าด้วยกรรไกร และจากนั้นเด็กคนหนึ่งก็เอาหัวออกจากนั้นคนอื่นๆก็กระโดดออกไปทั้ง6คน และไม่มีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้นกับพวกเขาช่างเป็นความสุขจริงๆ พวกเขาเริ่มกอดแม่กระโดดและเต้น จากนั้นแพะแก่ก็บอกว่าจะเป็นการดีที่จะสอนบทเรียนให้หมาป่า ในขณะที่เขายังหลับอยู่พวกเขาดึงก้อนหิน และยัดมันเข้าไปในท้องของหมาป่าแพะแก่เย็บท้องแต่เขาไม่สังเกตเห็นอะไรเลยไม่เคยแม้แต่จะขยับหมาป่านอนหลับลุกขึ้นยืน และรู้สึกถึงความกระหายในท้องของเขาเขาจึงตัดสินใจที่จะดื่มน้ำจากบ่อน้ำ เขาแทบจะไม่เข้าไปใกล้บ่อน้ำก้มลงไปที่น้ำแล้ว ก้อนหินหนักๆก็ดึงเขาไปที่ก้นบ่อเด็ก7คนเห็นสิ่งนี้ และเริ่มเต้นรำด้วยความสุขกับแม่ของพวกเขานั่นเป็นวิธีที่พวกเขาสอนบทเรียนให้หมาป่าชั่วร้าย
ครั้งหนึ่งมีคนตัดฟืนกับลูกสองคน และแม่เลี้ยงของพวกเขาเด็กชายคนนี้ ชื่อแฮนเซล ส่วนเด็กผู้หญิงชื่อเกรเทล พวกเขาอาศัยอยู่อย่างย่ำแย่จนบางครั้ง ไม่มีอะไรจะกินแล้ว เย็นวันหนึ่งเขาก็นอนอยู่บนเตียง และคิดว่าจะเลี้ยงลูกอย่างไรต่อไปภรรยาของเขาแนะนำให้เขามีลูกในป่าจุดไฟให้ขนมปังคนละชิ้นแล้วทิ้งไว้ที่นั่นไม่ใช่ทั้งสี่คนที่ตายด้วยความหิวโหย แต่คนตัดฟืนไม่เห็นด้วยภรรยาของเขาเกลี้ยกล่อม จนในที่สุด เขาก็ตอบตกลง และเด็กๆ เนื่องจากความหิวจึงนอนไม่หลับ และได้ยินทุกอย่างที่แม่เลี้ยงพูดกับพ่อและเมื่อพ่อแม่ของเขาหลับแฮนเซลก็แอบรีบออกจากบ้านดวงจันทร์ส่องแสงเป็นประกาย และหินสีขาวก็เปล่งประกายเหมือนเหรียญแฮนเซลใส่กระเป๋าให้มากที่สุด เท่าที่เขาจะใส่ได้จากนั้นเขาก็กลับบ้าน และเดกก
Thank you.
ก็เข้านอน
Thank you.
ในตอนเช้าแม่เลี้ยงมาหาเดกกให้ขนมปังคนละชิ้นแล้วพากันไปเที่ยวป่าด้วยกันระหว่างทางแฮนเซลโยนหินสีขาวออกมาทีละก้อน เมื่อพวกเขามาถึงสำนักหักบัญชีพ่อของฉันก็เริ่มจุดไฟเขาสั่งให้เด็กๆนั่งใกล้กองไฟ และตรวจสอบว่าไฟไม่ดับขณะที่พวกเขาและแม่เลี้ยงจะไปหาฟืนเพิ่มเติมพวกเขานั่งนั่งเหนื่อย และหลับไปเมื่อเด็กๆตื่นขึ้นมามันเป็นคืนที่มืดมิดรอบตัวและเมื่อหนึ่งเดือนเต็มขึ้นไปบนท้องฟ้าแฮนเซลจูงมือน้องสาวของเขาแล้ว เดินไปหาทางผ่านก้อนกรวด ซึ่งแวววาวราวกับเหรียญใหม่ และแสดงให้พวกเขาเห็นทางพวกเขาเดินตลอดทั้งคืนสระแอ และในตอนเช้าพวกเขาก็มาถึงบ้านพ่อของพวกเขา เวลาผ่านไปสักพักและเด็กๆก็ได้ยินอีกครั้งว่าคืนหนึ่งแม่เลี้ยงเริ่มขอร้องให้พ่อของพวกเขากำจัดเด็กๆได้อย่างไรเขาปฏิเสธแต่ภรรยาของเขาไม่ต้องการฟังเขาเธอด่าและแสดงความตำหนิต่อเขาทุกประเภทเมื่อพ่อแม่หลับไปแฮนเซลเหมือนครั้งสุดท้ายที่ต้องการเก็บก้อนหินแต่แม่เลี้ยงของเขาล็อกประตูและเด็กชายไม่สามารถออกจาก บ้านได้
Thank you. Thank you.
เช้าตรู่เดกกอได้รับขนมปังคนละชิ้นน้อยกว่าครั้งที่แล้วด้วยซ้ำระหว่างทางไปป่าแฮนเซลหั่นชิ้นส่วนของเขาใส่กระเป๋าและโยนเศษขนมปังลงบนพื้นแม่เลี้ยงพาพวกเขาเข้าไปในป่าไฟไม่ครั้งใหญ่อีกครั้งพ่อสั่งให้ลูกกอดูไฟขณะที่พวกเขาและแม่เลี้ยงสับฟืนอีกเมื่อถึงเวลาอาหารกลางวันเกรเทลก็แบ่งปันขนมปังของเธอกับฮันเซลและพวกเขาก็หลับไปเราตื่นขึ้นเมื่อค่ำมืดลงแล้ว1 เดือนก็มาถึงพวกเขาก็มารวมตัวกันระหว่างทางแต่ไม่พบเศษชิ้นส่วนเพราะนกหลายพันตัวที่กระพือปีกในป่ากินเศษขนมปังเหล่านั้นมานาน ดังนั้นเด็กๆจึงเดินเล่นอยู่นานมากแต่พวกเขาไม่สามารถออกจากป่าได้ทันใดนั้นถนนก็พาพวกเขาไปที่กระท่อมเมื่อเข้ามาใกล้ๆเดกกอก็เห็นว่าบ้านทั้งหมดสร้างด้วยขนมปังและบิสกิตหน้าต่างทำจากน้ำตาลบริสุทธิ์แฮนเซลเอื้อมมือขึ้นไปทุบหลังคาส่วนเกรเทลเดินไปที่หน้าต่างและเริ่มกัดแทะหน้าต่างแล้วประตูในกระท่อมก็เปิดกว้างหญิงชราก็ออกมาพิงไม้ค้ำฮันเซลและเกรเทลกลัวมากจนทิ้งของกินเล่นไปจากมือหญิงชราใจดีและเชิญพวกเขาไปที่กระท่อมของเธอบนโต๊ะมีอาหารมากมายนมคุกกี้แอปเปิลและถั่วหลังอาหารเย็นหญิงชราทำเตียงสะอาด2 เตียงสำหรับเด็กๆแฮนเซนและพี่สาวคิดว่าพวกเขาอยู่บนสวรรค์แต่หญิงชราเพียงแสร้งทำเป็นรักใคร่แต่แท้จริงแล้วเธอเป็นแม่มดชั่วร้ายที่สร้างกระท่อมขนมปังขึ้นเพื่อจุดประสงค์นี้เพื่อหลอกล่อเด็กๆเช้าตรู่ขณะที่เดกกกำลังนอนหลับเธอจึงจับแฮนเซลขังไว้ในกรงเลกกอและเธอสั่งให้พี่สาวของเธอทำทุกอย่างที่แม่มดใจร้ายเรียกร้องจากเธอหญิงชราตัดสินใจขุนเด็กชายเพื่อที่จะกินเขาในภายหลังดังนั้นเกรเทลจึงเริ่มทำอาหารที่อร่อยที่สุดให้กับแฮนเซลและเธอเองก็ไม่เหลืออะไรเลยนอกจากของเหลือ
Uh-oh.
เวลาผ่านไปเด็กก็ไม่ได้อ้วนจากนั้นหญิงชราไม่ต้องการรออีกต่อไปและตัดสินใจทำอาหารและกินฮันเซลเธอสั่งให้เกรเทลจุดเตาไฟและใช้น้ำเมื่อเตาอุ่นขึ้นหญิงชราสั่งให้เธอปีนเข้าไปในเตาและดูว่ามันร้อนพอหรือไม่ ดังนั้นเธอจึงต้องการผลักเด็กสาวเข้าไปในกองไฟ และอบเธอ แต่เกรเทลรู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่เธอบอกว่า เธอไม่รู้ว่าจะเข้าไปที่นั่นได้อย่างไร และขอให้แม่มดแสดงตัวหญิงชราโกรธ และปีนเข้าไปในเตาอบจากนั้นเกรเทลผลักเธอ และกระแทกชัตเตอร์ด้านหลังแม่มดว้าวหญิงชราร้องโหยหวนน่ากลัวขนาดนั้น ในขณะเดียวกันเกรเทลรีบไปหาฮันเซน และเปิดกรง หลังจากปลดปล่อยพี่ชายแล้ว พวกเขาก็ไปที่ห้องของแม่มด ซึ่งมีกล่องไข่มุกและอัญมณีมีค่าอยู่เต็มกระเป๋าและกลับบ้าน เป็นเวลาหลายวันที่เดกกกำลังมองหาทางกลับป่าดูเหมือนคุ้นเคยมากขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุด พวกเขาก็เห็นบ้านของพ่ออยู่ไกลๆ เขาดีใจแค่ไหนที่เห็นลูกกมีชีวิต ฮันเซล และเกรเทลเทไข่มุก และอัญมณีทั้งหมดที่พวกเขาเอามาจากแม่มดลงบนพื้น ไม่จำเป็นต้องคิดเกี่ยวกับอาหาร และพวกเขาก็เริ่มมีชีวิตและชื่นชมยินดี และพ่อก็ขับไล่แม่เลี้ยงใจร้ายออกจากบ้าน